สวัสดีครับ ผมครอบมาจากกองการเกษตรครับ วันนี้ผมก็จะพามาชม สวนเศรษฐกิจพอเพียง ที่ได้รับรางวัล ในโครงการงานวันเกษตรและของดีตำบลศรีบัวบานครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
แม่จื่ออย่างก็
แม่จื่อนางอริญญาวงศรีเจ้า อยู่หมู่2บ้านจำขี้มดเจ้า
ครับ อันนี้ก็คือผู้ที่ได้รับรางวัล สวนเศรษฐกิจพอเพียงในโครงการงานวันเกษตรและของดีตำบลศรีบัวบานครับ กำเดียวขอแม่เดินชมสวนครับว่าปลูกอันยังพ่องเลี้ยงอันยังพ่องครับ
ได้เจ้า
ไป
ไป
กันเลย ไป
เป็นผักกาด ฮ่องเต้เนาะอันนั้นผักกาดที่เป็นทำผักกาดดองเนาะ แล้วก็มีมันแก้วไว้ตัดยอดขาย แล้วก็บะเขือม่วง เจ้า แล้วก็ไปตังปุ้นโซนตะปุ้น ไปเลยเจ้า อันนี้ก็คือผักบุ้ง ผักบุ้งที่ปลูก
ปลูกมาได้แล้วครับนี่
ผักบุ้งนี่ลงได้อยู่ประมาณสัก10 กว่าวันแล้วเจ้า
อ๋อ
แต่บะเขือนี่เมินละเป็น2-3 เดือนละ
ปลูกขายพ่องกินพ่อง
เจ้า ขายกินกินเรือกินก็แบ่งปัน แบ่งปันก็ขายเจ้า
ไปขายไหนครับ
ไปขายไม่กล้าถึงมาแฮบแล้วเขาก็ไปตัดไปขายให้ในนี้ตัว
อันนี้อย่างกบ
เป็นบ่อกบเจ้า บ่อกบเจ้า เลี้ยงไว้เป็นป่อพันธุ์พ่องขายพ่องเจ้า
ขายดีก็ครับ
ขายดีเจ้า อันนี้ขายกิโลละ100กบ
โถกิโลละ100
เจ้า
กี่ตัวหนึ่งนะได้กิโลหนึ่ง
ประมาณ4 ตัว3 ตัว4 ตัว อันนี้ก็เป็นบ่อปลาดุก
ครับ
สองบ่อนี้พร้อมขายแล้วเจ้า
กี่เดือนแล้วนี่ปลาดุกเนี่ยครับ
ปลาดุกนี่ได้3 เดือนปลาย4 เดือนแล้วเจ้า
โอ้
ย่างเข้า4 เดือนแล้วเจ้า อันนี้ก็เป็นผักใส่แปลงถ้าอี้ดูแลสะอาดมันดูแลง่ายหน่อย
เนาะ
เป็นแปลงอี้มันจะดูแลง่ายหน่อยนึง เพราะว่า หอยอย่างก็เข้ายากกินยาก มีผักกาดกวางตุ้งมีไอ้หยังเนี่ยเจ้า
ใส่ยาก็
บ่ได้ใส่เจ้าใจ แต่ขี้วัวมูลสัตว์อะไรอย่างปุ๋ยทำเอง ปุ๋ยหมักทำเอง
ใจว่ารักใส่นะ
เจ้าบ่ได้ใส่เจ้า แล้วก็อันนี้บะฟัก
ครับ
บุบะฟัก
กี่เดือนแล้วดิมาฟัก
บะฟักนี่พร้อมที่ พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วเจ้า ได้ 3-4 เดือนแล้วเจ้า
อันนี้เก๊ามันหยังนี่ครับ
อันนี้ดอกนางแลวเจ้า เพราะว่าเอาปลูกปี๋นึ่งมันออกเตื้อเดียว แล้วก็ขายดอกมันกิโลละ 200 มันสามารถอยู่ปื้นเก๊าลำไยได้ ถ้าเฮาใส่สารมันก็บ่เป๋นอะหยัง ก็เลยปลูกไว้ปื้นเก๊าลำไยเจ้า
พืชพี่เลี้ยงอี้เนาะ
เจ้า
ปะโธ่ นี่ มะนาวนี่หยังมาดกแต๊ดกว่า
อันนี้มะนาวพันธุ์ไร่เม็ดเจ้า
ไร่เม็ด
ไร่เม็ด นี่
น้ำมันนักก่อ
นักเจ้า
กะ
หน่วยนัก แล้วก็น้ำนักตวย แล้วก็มี นี่คือนกกระทา ตี้เลี้ยงไว้ 70 ตั๋ว ไข่ทุกวัน บางวันก็ได้เป๋น 80 เน่อ
มันบ่แน่นไปว่ะ
บ่แน่นเจ้า เปิ้นใส่มาอย่างเงี้ย กรงละ 35 ตั๋วเจ้า
เนี่ยไข่มัน
เจ้า ไข่มัน นกกระทานี่รายได้ดี ขาย ตึงวันนี้ขายละแก่นบาทตะอันน่ะ
โอ้
แก่นบาทเดียว <laughs> อันนี้เป็ดยังบ่ไข่เตื้อ นี่เป็ดยังบ่ไข่เตื้อ อยู่ตรงไหน ไอ้ตางเทศบาลอบรมมากับ พช. พัฒนาชุมชนหื้อไก่มา ตอนแรกหื้อบ้านละสองตั๋ว แล้วทีนี้พอดีลูกทีมตวยกั๋นเนี่ย เปิ้นบ่มีตี้เลี้ยง เฮาก็เลยเอาของเปิ้นมาเลี้ยงตวย เปาะกั๋นเลี้ยง แล้วก็ไข่มาก็แบ่งกั๋น เอาเต้า
และนี่คือแม่ขันทองหรือ
ป้ารินยา วงศ์ศรีเจ้า
ครับ ที่ได้รับรางวัลที่ 2 ในการแข่งขันประกวดสวนเศรษฐกิจพอเพียงครับ ในโครงการงานวันเกษตรและของดีตำบลศรีบัวบาน ครั้งที่ 10 ครับ ขอแสดงความยินดีกับแม่ขันทองนะครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับ